Got on the train from Cambridgeshire, moved down to an East London flat. Got a moustache and a low-cut vest, some purple leggings and a sailor tat. Just one gear on my fixed bike, got a plus one here for my gig tonight. I play synth, we all play synth. twenty twenty vision, just a pair of empty frames. Dressing like a nut, although I never got the grades. I remember when the kids at school were calling me names. Now we're taking over their estates. Well, I love my life as a dickhead. All my friends are dickheads too. Come with me, let's be dickheads. Haven't you heard? Being a dickhead's cool. Being a dickhead's cool. Being a dickhead's cool. Being a dickhead's cool, cool, cool. Polaroid app on my iPhone.
สวัสดีครับ
Pictures on London fields.
ผมนมชัน
ผมสาคูครับ
วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของภาคกลางกันนะครับ
ภาคกลางนี่จะเป็นอย่างไรนะครับ เชิญชมได้เลยครับ
พื้นที่ภาคกลางประกอบด้วย ยี่สิบเอ็ด จังหวัด
และ
หนึ่งเขตการปกครองพิเศษ
ได้แก่
จังหวัดกาญจนบุรี ฉะเชิงเทรา ชัยนาท นครนายก นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี ประจวบคีรีขันธ์ ปราจีนบุรี พระนครศรีอยุธยา เพชรบุรี ราชบุรี ลพบุรี สมุทรปราการ สมุทรสงคราม สมุทรสาคร สระแก้ว สระบุรี สิงห์บุรี สุพรรณบุรี
และ
อ่างทอง ส่วน
กรุงเทพมหานครไม่นับว่าเป็นจังหวัดเนื่องจากเป็นเขตการปกครองพิเศษ
เนื่องจาก
ภาคกลางเป็นที่ราบลุ่มกว้างใหญ่เป็นศูนย์รวมของแม่น้ำหลายสาย
ได้แก่
แม่น้ำเจ้าพระยา ป่าสัก แม่กลอง ท่าจีน แควน้อย แควใหญ่ พื้นที่แถบนี้จึงอุดมสมบูรณ์เป็นอู่ข้าวอู่น้ำของประเทศ ประชากรส่วนใหญ่
ประกอบอาชีพ
เกษตรกรรมทำนาปลูกข้าวและมีสวนผลไม้และทำไร่
นอกจากนี้ยังมีกิจการปศุสัตว์เลี้ยงโคพันเนื้อพันนม มีฟาร์มไก่และเลี้ยงปลา
ส่วน
จังหวัดที่อยู่ติดชายทะเลก็ทำการประมงและนาเกลือ
รวมไปถึง
อาชีพรับจ้างในโรงงานอุตสาหกรรม กิจการพาณิชย์ รับราชการ
และ
งานหัตถศิลป์อีกมากมาย
ต่อไปเราก็จะมาเข้าเรื่องของประเพณีกันนะครับ เราก็จะมาเริ่มต้นด้วยประเพณีตักบาตรน้ำผึ้งนะครับกำเนิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรสาคร เกิดในช่วงเวลากลางเดือนเก้าของทุกปี
แล้วมันมีความเป็นมายังไงเหรอครับสาคู
ความเป็นมานะครับ ในสมัยพระพุทธกาลพระพุทธเจ้าเสด็จไปประทับที่ป่าเลไลมีช้างและลิงคอยอุปถาก อุปถากแปลว่าอะไรครับ
มันแปลว่าขี้ข้า หรือในเชิงสุภาพนะครับ แปลว่าผู้ดูแลรับใช้
กลับมาเข้าเรื่องกันต่อนะครับ ที่ป่าเลไลเนี่ยมีช้างและลิงคอยอุปถากโดยการเอาอ้อยและน้ำผึ้งคอยถวาย ต่อมาจึงทรงมีพระพุทธานุญาตให้พระภิกษุและสามเณรรับน้ำผึ้งและน้ำอ้อยมาบริโภคเป็นยาได้ พิธีกรรมของประเพณีนะครับ ชาวบ้านจะนำน้ำผึ้งมาใส่บาตรและน้ำตาลใส่ในจานวางคู่กับบาตรส่วนอาหารคาวหวานจะใส่ในภาชนะที่วางแยกไว้อีกด้านหนึ่ง ได้แก่ข้าวต้มมัดเพื่อให้พระถวายจิ้มกับน้ำผึ้งหรือน้ำตาล
สาระสำคัญนะครับ การตักบาตรน้ำผึ้งเป็นกิจกรรมที่น้อมทำให้ระลึกถึงองค์ผู้มีพระภาคเจ้า ที่มีความเกี่ยวข้องกับสัตว์เดรัจฉาน สัตว์ยังรู้คุณค่าของศาสนาด้วยการสาะแสวงหาภิกษาหารนำมาถวายพุทธองค์ เพื่อให้ได้สดับตรับฟังธรรม เรามาถึงประเพณีที่สองกันแล้วนะครับ ประเพณีกวนข้าวทิพย์หรือข้าวมาทุปายาต เป็นกำเนิดที่จังหวัดชัยนาทนะครับ ช่วงเวลาตั้งแต่วันที่ สี่ ธันวาคมของทุกปีณ หมู่บ้านหนองพังนาค ตำบลเสือโฮก อำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทครับ มีความเป็นมาตั้งแต่ในสมัยพุทธกาลนะครับ เชื่อว่านางสุชาดาได้นำข้าวทิพย์หรือข้าวมาทุปายาตถวายพระพุทธเจ้าก่อนที่พระองค์จะได้ตรัสรู้ในวันเพ็ญเดือน สิบสอง ดังนั้นชาวพุทธจึงถือว่าข้าวทิพย์หรือข้าวมาทุปายาตเป็นอาหารทิพย์และได้ทำถวายแด่พระสงฆ์ในฤดูก่อนเดือน สิบสอง เนื่องจากวัสดุที่สำคัญในการทำข้าวทิพย์คือน้ำข้าวจากต้นข้าวที่กำลังเป็นน้ำนมนะครับ ในประเทศไทยเชื่อกันว่ามีหลายจังหวัดที่ทำสืบเนื่องกันมาเป็นเวลานานจนถึงปัจจุบัน แต่สำหรับจังหวัดชัยนาทที่มีทำกันตลอด จนถือเป็นประเพณีที่หมู่บ้านหนองพังนาค ประเพณีกวนข้าวทิพย์นะครับ เป็นประเพณีที่สร้างความสามัคคีในกลุ่มชนด้วยกันเอง ในอันที่จะร่วมกันนำเอาวัสดุข้าวของต่างๆ มาร่วมทำบุญ เมื่อเสร็จแล้วจะถวายเป็นพุทธบูชาก็แบ่งกันไปรับประทาน เพื่อความเป็นสิริมงคล แล้วเราก็มาเข้ากับสู่ประเพณีที่สามนะครับ ประเพณีสู่ขวัญข้าว จังหวัดนครนายก ประเพณีสู่ขวัญข้าวทั่วไป บุญสู่ขวัญข้าว เรียกขวัญข้าว กระทำในวันขึ้นสามค่ำเดือนสาม เพื่อเรียกขวัญข้าว พระแม่โพธิ์ศพที่ตกหล่นมาตามท้องนาขึ้นสู่ยุ้งฉาง บูชาพระแม่โพธิ์ศพป้องกันศัตรูพืชและสัตว์ทำลายเพื่อให้ได้ผลผลิตมากในปีต่อไป โดยทั่วไปนะครับ ชาวนาต่างก็ทำพิธีโดยให้เจ้าของนาฝ่ายหญิงนุ่งขาวห่มขาว เป็นผู้ทำพิธีตอนเช้าตรู่โดยเตรียมอุปกรณ์ ได้แก่ข้าวต้ม เผือก มัน ไข่ ขันห้า ขวดน้ำ แก้วแหวนเงินทอง แป้งหวี กระจก ผ้าสบาย นำสิ่งของเหล่านี้นะครับห่อด้วยผ้าขาว ใส่กระบุง หรือบางท้องที่ปิดกระบุงด้วยผ้าขาว เดินไปตามท้องนาเจตนาของตน ร้องเรียกแม่โพสพ เชิญแม่โพสพที่ตกหล่นอยู่ให้มาอยู่ในยุ้งฉาง โดยมีการตั้งบายสีและเครื่องไหว้ในยุ้ง การสู่ขวัญด้วยสำนวนหรือภาษาถิ่นที่แตกต่างกันออกไปในปัจจุบัน ประเพณีสู่ขวัญข้าวยังคงกระทำอยู่ เพื่อเป็นการบำรุงขวัญและความเชื่อของชาวนา รวมถึงการแสดงความกตัญญูต่อพระแม่โพสพเพื่อบันดาลให้ข้าวในปีหน้าได้ผลผลิตดียิ่งขึ้น
แล้วก็ประเพณีที่สี่นะครับประเพณีการแข่งเรือต้นกำเนิดที่จังหวัดฉะเชิงเทราช่วงเวลาที่เกิดวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง ความสำคัญนะครับการแข่งเรือเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตของชาวฉะเชิงเทราซึ่งมีความผูกพันกับแม่น้ำบางปะกงซึ่งเปรียบเสมือนเส้นเลือดที่หล่อเลี้ยงผู้คนมาแต่โบราณกาล ซึ่งการแข่งเรือนับเป็นประเพณีที่มีการปฏิบัติมาเป็นเวลายาวนานโดยถือกำหนดในวันที่มีการแห่หลวงคือวันที่สิบห้าค่ำเดือนสิบสองของทุกปี แต่เดิมจัดขึ้นที่บริเวณสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกงหน้าตัวเมืองแต่ปัจจุบันได้ย้ายไปจัดหน้าบริเวณหน้าวัดโสธรวรมหาวิหารเรือที่เข้าแข่งมีหลายประเภทตั้งแต่เรือเล็กเรือยาวเรือใหญ่และเรือติดเครื่องยนต์
นอกจากเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงชีวิตที่ผูกพันกับผืนน้ำของผู้คนแล้ว ยังเป็นเครื่องบ่งบอกถึงความสมานสามัคคีของบุคคลที่ผู้ได้ชื่อว่าอยู่ในลำเรือลำเดียวกัน
ไม่ว่าจะเป็นการฝึกฝนการทุ่มเทแรงกายแรงใจความพร้อมเพรียงและจังหวะการประสานงานทำให้ไปสู่จุดมุ่งหมายโดยไม่ใช่อาศัยความสามารถของตนคนใดคนหนึ่ง
เรามาถึงประเพณีที่ห้ากันแล้วนะครับแหมประเพณีวิ่งควายนั่นเอง เป็นช่วงเวลาในวันขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือน สิบเอ็ด ก่อนออกพรรษาหนึ่งวันของทุกปี ประเพณีวิ่งควายเป็นประเพณีเกี่ยวกับอาชีพเกษตรกรรม ซึ่งตกทอดมาจากบรรพบุรุษจนถึงปัจจุบัน จุดมุ่งหมายเพื่อให้ชาวบ้านได้เตรียมของไปถวายวัด ปัจจัยไทยธรรม พักผ่อนและได้สร้างสรรค์กับระหว่างชาวบ้าน ซึ่งเหนื่อยมาจากงาน และให้ควายได้พักเนื่องจากต้องตรากตรำในการทำนาเป็นประเพณีของจังหวัดชลบุรีที่โด่งดังเป็นรู้จักของชาวไทยและต่างประเทศ ในงานแข่งขันประเพณีวิ่งควาย ชาวบ้านต่างก็ประดับประดาควายของตัวเองให้สวยงาม เพื่อเป็นการสร้างสีสันให้กับประเพณีวิ่งควาย ภายหลังจึงได้มีการประกวดควายสวยงามด้วย ในงานแข่งขันประเพณีวิ่งควาย ชาวบ้านต่างประดับประดาควายของตัวเองให้สวยงาม เพื่อเป็นการสร้างสีสันให้กับประเพณีวิ่งควาย หลังจากได้มีการประกวดควายสวยงามด้วย ถึงแม้ว่าในปัจจุบันประชาชนส่วนใหญ่จะเปลี่ยนจากควายมาเป็นเครื่องจักรในการประกอบอาชีพ แต่ชาวจังหวัดชลบุรีก็ยังคงสืบสานประเพณีวิ่งควายเพื่อความเป็นสัญลักษณ์ และเป็นการแสดงถึงความสามัคคีของชาวจังหวัดชลบุรีต่อไป
และได้แสดงถึงความสามัคคีของชาวไร่ชาวนา ซึ่งได้มีโอกาสพบปะกันและแสดงเมตตาต่อผู้มีพระคุณ ซึ่งชาวไร่ชาวนาจะเอาควายมาเทียมเกวียนเพื่อบรรทุกกล้วยมะพร้าวใบตองยอดมะพร้าวมาขายเพื่อคนในเมือง จะได้ซื้อไปห่อข้าวต้มหางทำบุญตักบาตรวันออกพรรษาขากลับจะได้มีโอกาสไปซื้อของทำบุญเลี้ยงพระตามวัดวาอารามในวันใกล้เคียง ประเพณีตรุษจีนปากน้ำโพจังหวัดนครสวรรค์เป็นแหล่งชุมชนชาวจีนเก่าแก่ที่สานต่อวัฒนธรรมประเพณีดั้งเดิมของบรรพบุรุษ ซึ่งยังคงเคารพนับถือเจ้าพ่อเทพรักษ์เจ้าพ่อกวนอูเจ้าแม่ทับทิม เจ้าแม่สวรรค์โดยตั้งศาลถึงสองศาลคือศาลเจ้าพ่อเทพรักษ์และศาลเจ้าแม่นภา
แต่อดีตนั้นมีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาว่าตลาดปากน้ำโพได้เกิดโรคอหิวาตกโรคระบาดผู้คนล้มตาย ชาวจีนปากน้ำโพได้นำเอากระดาษฮูหรือกระดาษยันของศาลเจ้ามาเผาได้เป็นเถ้าจึงนำมาผสมกับน้ำดื่มจนหายจากโรคร้าย และเป็นที่เลื่องลือในความศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่นั้นมาประมาณช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปี จะมีการแห่องค์เจ้าพ่อเจ้าแม่ไปรอบเมืองพร้อมด้วยขบวนการแสดงทางวัฒนธรรม อาทิ สิงโต เองกอ ล่อโก มังกรทอง องค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิม รวมทั้งการแสดงแสงสีเสียงบอกเล่าตำนานความเชื่อของชาวปากน้ำโพอย่างยิ่งใหญ่ เรามาถึงประเพณีสุดท้ายกันแล้วนะครับ ประเพณีตักบาตรเทโว จะจัดขึ้นในช่วงออกพรรษาของหลายๆจังหวัดในภาคกลาง เช่น อุทัยธานี สระบุรี เป็นต้น ได้มีการกล่าวไว้ในตำนานวันเทโวโรหณสูตร เรื่องการเสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ของพระพุทธเจ้า หลังจากที่เสด็จโปรดพระมารดาในช่วงเข้าพรรษาเป็นเวลาสามเดือน ครั้นครบสามเดือน ตรงกับวันปวารณาออกพรรษาวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด พระพุทธเจ้าจึงเสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ทางบันไดสวรรค์ที่เทวดาได้นิรมิตบันไดขึ้นมาสามบันไดคือบันไดทองอยู่ทางด้านขวาสำหรับพวกเทวดาลง บันไดแก้วอยู่ตรงกลางสำหรับพระพุทธเจ้าเสด็จลง และบันไดเงินซึ่งอยู่ทางด้านซ้ายสำหรับพวกพราหมณ์ลง แต่ก่อนที่พระองค์จะเสด็จลงนั้น พระองค์ทรงแสดงปาฏิหาริย์บันดาลให้โลกทั้งสามโลกคือ เทวโลก มนุษยโลก และสัตว์นรกมองเห็นกันทั้งหมด เรียกว่าวันพระเจ้าเปิดโลก ฝ่ายชาวเมืองในโลกมนุษย์ต่างดีใจและเฝ้ารอวันพระพุทธองค์ ต่างตระเตรียมอาหารมารอใส่บาตร แต่ด้วยมีคนเป็นจำนวนมากทำให้หลายๆคนใส่บาตรกับพระพุทธองค์ไม่ถึง จึงต้องใช้วิธีโยนอาหารใส่บาตรซึ่งในปัจจุบัน คือการทำข้าวต้มลูกโยนใส่บาตรนั่นเอง จากตำนานดังกล่าวจึงทำให้เกิดประเพณีตักบาตรเทโรโหนะขึ้น โดยเฉพาะที่วัดสังกัดรัตนคีรีจังหวัดอุทัยธานีนั่นเอง จะมีประชาชนทั้งในจังหวัดอุทัยธานีและจังหวัดใกล้เคียงมารอใส่บาตรกันเป็นจำนวนมาก โดยพระสงฆ์จากวัดต่างๆจะเดินลงมาทางบันไดยาวเหยียด และมีประชาชนยืนรอใส่บาตรกันตามสองข้างทางด้วยอาหารข้าวหวานและยังมีการใส่บาตรข้าวต้มลูกโยนอีกด้วย